สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับ ทริปที่ออกทัวร์อเมริกา สามเกมที่อเมริกาเนี่ยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จุดที่เห็นเด่นชัด ก็คือการเก็บบอลสอง และ การเข้าทำรูปแบบการเข้าทำมันชัดเจนมาก มี เอฟ ซี ในช่องผมเนี่ย บอกว่าอาร์เน สล็อต เหนือกว่า เยเกนคล็อปซึ่ง ถ้าถามว่ามันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันทั้งใช่และไม่ใช่นะครับแล้วก็บางเรื่องเนี่ยก็ยังต้องพิสูจน์ต่อไป ไอ้ที่บอกว่าใช่ก็คือในฐานะนักฟุตบอลอาชีพอาร์เน สล็อต ถือว่า เป็นนักเตะที่ มีความสามารถที่สูงกว่า เยเกนคล็อป แต่ในฐานะกุนซือเนี่ยมันต้องใช้กาลเวลาพิสูจน์ แต่รูปแบบและวิธีเข้าทำเนี่ย ผมชอบแนวทางของอาร์เน สล็อต มากกว่านะครับ เพราะวิธีการเข้าทำ มันดูหลากหลายแล้วอันตรายนะครับ ซึ่งถึงตรงนี้เนี่ย นักเตะทั้งสองชุด ถือว่า ในทัศนะผมเนี่ยผมพอใจมากๆไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ แล้วก็นักเตะที่ตามมาสมทบทีหลังเนี่ยสภาพร่างกายอยู่ในระดับที่พร้อมที่จะลงเล่นถ้าฝืนๆเนี่ยก็จะเล่น เก้าสิบ นาทีกันได้สบายๆอันนี้คือข้อดีนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงทรงในการเข้าทำเนี่ย แมนยูไม่ขี้เหร่นะ สัดส่วนการครองบอลภาพรวมเนี่ย liverpool อาจจะเยอะกว่าก็จริงแต่การเข้าทำเนี่ยแมนยูเนี่ย สร้างโอกาสเข้าทำถึง สิบแปด หนยิงเข้ากรอบ แปด แต่ในทั้ง แปด หนเนี่ยไม่มีสกอร์เลยสักลูก เพราะความยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตูที่ ไม่ใช่มือหนึ่งเลยนะครับ มีคลิปในครึ่งแรกเนี่ย ถ้าผมนับไม่ผิดมันน่าจะ ห้า เซฟนะครับ แล้วก็ยาลอสอีก สาม เซฟ อุ่นใจในตำแหน่งผู้รักษาประตูแน่ๆแล้วนะครับ อาริซงกลับมาเนี่ยแม้ว่าจะมาช้า ไม่ได้ออกสตาร์ทใน premier league เนี่ย ก็ไม่รู้สึกน่ากังวลเท่าไหร่นะครับ รูปเกมและวิธีการเล่นเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ย ก็จะพยายามใช้การบีบก็เหมือนเดิมนะครับ liverpool ยังมีปัญหาในช่วงออกสตาร์ทอยู่ แมนยูเนี่ยใช้วิธีการสอดจากแถวสองเนี่ยทะลุเข้าไปสวยๆหลายหนเลยนะครับ มันจึงเห็นว่าควีปอะ ต้องเซฟถึงห้าเซฟนะครับแล้วบางเซฟเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการเซฟที่ บอกตรงว่า ถ้าจังหวะนั้นเนี่ยไม่เจ๋งจริง เสร็จเลยนะครับเพราะว่า ลูกยิงที่ ง่ายๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะ ดูแต่ละจังหวะแต่ละจังหวะทั้งเมาส์เอ่ยทั้งแรชฟอร์ดเอ่ย โอ้โหแต่ละตัวแต่ละตัวนี่ที่หลุดเข้าไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอันตรายเลยนะครับ แล้วก็ liverpool ก็ขึ้นนำนะครับหลังจากที่เริ่มตั้งจังหวะได้เกมนี้เนี่ยถือว่า ตั้งเกมได้เร็วขึ้นนะครับนาทีที่สิบเนี่ยประตูก็มาแล้วนะครับจากฟาบิโอคาวาโยซึ่งเกมนี้เนี่ย ถือว่า เป็นเกมที่ฟาบิโอคาวาโยเนี่ยเล่นดูดีที่สุดเลยเข้าใจเกมมากที่สุดเลยนะครับ คนที่แอสซิสต์ก็เป็นดีโก้โชต้า ลูกนี้มันเป็นจังหวะที่ขึ้นบอลไปทางฝั่งขวานะครับซึ่งโมเนี่ยได้บอลที่แทงขึ้นมาจากฝั่งขวาเนี่ยนะครับแล้วก็พาบอลตัดเข้ากลางจากนั้นเนี่ย เอียงตัวปั่น เหมือนจะแอสซิสต์ กึ่งๆนะครับลูกนี้เนี่ยถ้าดูวิถีเนี่ย ลูกนี้เนี่ยมันน่าจะพลาด แต่จังหวะนั้นเนี่ย ฮาวิเอเลียสเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปพอดีเลย บอลมันก็เลยไปแฉลบหลังฮาวิเอเลียสกลายเป็นดีนะครับ หลุดไปทางด้านไกลนะครับฝั่งซ้าย ดิโก้โชต้าเนี่ยก็ฉีกไปเอาบอล ในจังหวะที่ดิโก้โชต้านี่ถึงบอลเนี่ยฟาบิโอคาวาโยเนี่ยอยู่ในกรอบเขตโทษ พอหันกลับมาแล้วไม่มีใครฟาบิโอคาวาโยก็ถอนตัวเอง ออกมาที่หน้ากรอบเขตโทษ ริมริมกรอบเขตโทษ ทำให้โชต้าเนี่ย มีตัวเลือกที่จะจ่ายก็จ่ายให้ฟาบิโอคาวาโยก็ใช้ทักษะ หลอกคาเซมิโร่เนี่ยหลังหักเลยนะครับ พรวดเข้ามาเพราะ action เนี่ยมันเหมือนเจ้าตัวจะปั่นขวานะครับ พอเกี่ยวหลบ แล้วก็ ยิง ลูกยิงเนี่ยมันไปแฉลบขาวานบิซาก้าที่ยื่นมาดักมันสะกิดปลายรองเท้านิดนึงนะครับเปลี่ยนทิศทาง สุดปัญญาที่โอนาน่าจะเซฟได้ขึ้นนำเร็วนะครับนาทีที่สิบนะครับ จากนั้นเนี่ย มันมี play สวยๆเยอะเลยแหละนะครับแต่ประตูเนี่ยมันมานาทีที่สามสิบหก ลูกนี้ เป็นเคอร์ติสโจนนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเคอร์ติสโจนเนี่ย ค่อนข้างมีปัญหานะครับ แต่ก็ ตั้งหลักฟื้นตัวเองขึ้นมาได้นะครับโมเป็นคนแอสซิสต์ ลูกนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ กองกลางของแมนยูดาวรุ่งนะครับ คอริเยอร์เนี่ย พยายามจ่ายบอลแต่มันล้นไปยาเลนคอนซ่าเนี่ยทางตัวเองมาฝั่งขวา พอถึงบอลเนี่ยก็แปรสวนเลยนะครับแปรโด่งข้ามไป โม speed เข้าไปเอาบอลซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งเหมือนกันของแมนยูซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่โดดเด่นนะครับ โมเนี่ย ยกเท้าขึ้นไปเกี่ยวบอล ลักษณะเหมือนจะเกี่ยวบอลย้อนกลับมาเล่น แต่การเกี่ยวบอลของโมเนี่ย มันเป็นจังหวะที่โมเนี่ยหลอกนะครับพอเกี่ยวบอลหยุดปุ๊บโมก็ กระแทกบอลต่อนิดหนึ่งแล้วก็ speed ออกไปเอา ด้วยประสบการณ์ด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับโมเนี่ย ทะลุเข้าไปริมกรอบเขตโทษจนถึงเส้นหลัง จากนั้นเงยหน้าเข้าไปเคอร์ติสโจนเนี่ย ชูมือตั้งแต่ริมกรอบเขตโทษแล้ว sprint เข้าไปเลยนะครับทะลุเข้าไปวันบิซาก้าเนี่ยก็พุ่งเข้ามานะครับ แต่โจนส์ ถึงก่อนนะครับลูกที่โมเปิด โจนส์ก็ tap in เข้าไป ในกรอบหกหลาดูจากระยะนี่ประมาณเต็มที่เลยนะอยู่ประมาณสัก สามสี่ หลาแค่นั้นเองนะครับ เป็นประตูที่ทำให้ liverpool เนี่ยทิ้งห่างแล้วนะครับ สองศูนย์ แมนยูเนี่ยก็มีนะ คอริเยอร์เนี่ยสอดเข้าไปสวยๆนะครับ ในจังหวะที่ทะลุจากตรงกลางด้วย pattern การเล่น ที่เห็นแมนยูเนี่ยเล่นตลอดทั้งเกมนะครับก็คือการสอดเข้าไป จังหวะนั้นเนี่ยนะครับควิปปฏิกิริยาดีจริงๆนะครับลูกนี้เนี่ย มันดูเหมือนคอริเยอร์เนี่ยตั้งใจว่าจะเปิดเข้าไปมากกว่าแต่ทิศทางมันเข้ากรอบนะครับ ปฏิกิริยาดีมากนะครับ จบครึ่งแรก liverpool ก็ นำแล้วก็สัดส่วนการครองบอลแมนยู สี่สิบหกจุดสาม liverpool ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับ โอกาสยิงของแมนยูในครึ่งแรกเนี่ยเก้าหนนะครับ เข้ากรอบสี่ แล้วก็ไม่เป็นประตูเลยนะครับแต่มีจังหวะหนึ่งนี่นะครับที่ไม่ถูกมองว่าลูกเข้ากรอบเนี่ย เป็นจังหวะยิงที่ผมมองว่าแรดฟอร์ดยิงลูกนั้นเนี่ยนะครับมันเข้ากรอบมันโดนปลายมือของควีปนิดนึงนะครับถ้านับเซฟแล้วเนี่ยผมว่าควีปเนี่ยเซฟไป ห้าเซฟนะครับ liverpool เนี่ยมีโอกาสสี่นะครับเข้ากรอบสามเป็นประตูสองนะครับ แล้วก็ลูกเตะมุมแมนยูเยอะกว่านะครับสามต่อหนึ่งนะครับส่ง liverpool เนี่ยโอเคเลยนะครับครึ่งหลังมา liverpool มาได้ประตูเพิ่มจาก คอตาซิมิคาสนะครับลูกนี้เนี่ย เป็นการขึ้นเกม มาจากข้างหลังเหมือนเดิมนะครับมาถึงฮาวิเอเลียสก็ต่อบอลเร็วไปให้ แบรดลี่แล้วก็แบรดลี่เนี่ย ก็ฝากบอลไปให้โมลูกนี้เนี่ยถ้ามีการเช็ค วี เอ อาร์ มันก็จะเป็นจังหวะที่ โมเนี่ยนะครับ ล้ำไปนะครับเพราะว่าจังหวะที่โมรับบอลเนี่ยนะครับมันล้นไปนิดนึงนะครับเหมือนกับขาเนี่ยนะครับที่ยั้งตัวเพื่อกลับตัวมาเล่นบอลนี่แหละนะครับ มันล้ำนะครับ แต่มันเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับก็เลยเป็นจังหวะต่อเนื่อง โมก็ ดึงบอลไว้แต่คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยฝากบอลให้ก็ sprint ขึ้นไป โมอ่านจังหวะดีนะครับ ก็ไหลเข้าทางวิ่ง ของคอนเนอร์แบรดลีย์แล้วคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ย คราวนี้จ่ายบอลดีนะครับตบบอลมาให้ดีโก้โชต้า แปรยัดเลยนะครับ แต่ก็ติดเซฟนะครับโอนาน่า ปัดไว้แต่บอลเนี่ยมันหลุดมา ซิมิคาส underlap สอดเข้าไปในจังหวะนั้นพอดีเลยก็ซ้ำเข้าประตูไปนะครับก็เป็นประตู ที่ทำให้ liverpool เนี่ยนะครับทิ้งห่าง ครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับแมนยูก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับก็เปลี่ยนตัวสำรองกันเยอะเลยนะครับแต่ ช่วงนี้เนี่ยครับถ้าดูการเล่นของตัวสำรองเราเนี่ย ความเข้าใจเกมมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับมาดูคะแนนผู้เล่นดีกว่านะครับ เอาคร่าวๆนะครับควิปเนี่ยเกมนี้เนี่ยควิปเนี่ยผมว่าให้ได้ถึงแปดนะครับ ในแง่ของการเซฟเนี่ย ผมนับได้ห้าเซฟนะครับแล้วก็ครึ่งหลังยาลอสเนี่ยนะครับก็เซฟไปสามเซฟนะครับทั้งหมดเนี่ย liverpool เนี่ย ถูกยิงเข้ากรอบทุกลูกติดเซฟทุกลูกนะครับควิปผมให้แปด แบรดลีย์นะครับเกมนี้เด่นกลับมาเรียกซีนได้เยอะเลยนะครับ จังหวะสอดเข้าไปจ่ายให้ดิโก้โชต้าเนี่ยก็เข้าตามากๆนะครับแต่จริงๆนี่หลายจังหวะนี่โอเคเลยแหละนะครับ การดวลหนึ่งต่อหนึ่งก็ใช้ได้นะครับ ทั้งดวลชนะทั้ง ทำลายจังหวะนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยใช้การทะลุทะลวงแล้วก็ half space แล้วก็ใช้พื้นที่ริมเส้นเนี่ยโอเคเลยนะแต่ แบรดลีย์ เอาอยู่นะครับแล้วก็หลายจังหวะ เติมเกมรุกก็ดีแล้วก็ช่วยบีบพื้นที่ดีๆด้วยนะครับเก็บบอลสองก็ดีนะครับ แบรดลีย์นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ควรจะได้คะแนนเยอะนะครับผมว่าแบรดลีย์เนี่ยให้ เจ็ดจุดห้า ก็ยังได้นะครับ ยาเลนควันซ่าคือตัวแบกเลยเดอะแบกเลยในครึ่งแรกนะครับ เล่นได้น่าประทับใจมากนะครับตอนนี้เนี่ย เป็น ตัวที่น่าจะการันตีที่จะจับคู่กับพี่ยักษ์ ค่อนข้างแน่นะครับควันซ่าเนี่ยในมุมมองผมผมก็ว่าเครดิตของควันซ่าเนี่ยก็น่าจะได้สัก เจ็ดจุดห้า นะครับทั้งแบรดลีย์ทั้งควันซ่านะครับ อีบูเนี่ย มีจังหวะผิดพลาดในการออกบอลเนี่ยเข้าตาจะจะเลยสองหนนะครับ แล้วก็ทั้งสองหนเนี่ยจบด้วยแมนยูยิงแต่ควีปเนี่ย ช่วยเซฟชีวิตอีบูได้ก็เข้าใจได้นะครับว่า สล็อตเนี่ย ได้สั่งไว้ให้แทงบอลขึ้นมากล้าเล่นบอลเสี่ยงนะครับเพียงแต่ว่าอีบูยังจับจังหวะการเล่นยังไม่ดีนักนะครับ ก็มีจังหวะผิดพลาดหลังจากนั้นเนี่ยอีบูก็ มีผลงานที่ผมว่าก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าให้คะแนนอีบูเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ ห้านะครับ อีบูเนี่ย แม้ว่าในส่วนที่มันดีขึ้นก็จริงแต่ผมมองว่าจังหวะทั้งสองจังหวะที่อีบูพลาดเนี่ยมันจบ ด้วยการที่คู่ต่อสู้เนี่ยได้ยิงเหน่งๆนะครับ อีบูเนี่ยผมให้ไปห้า แต่จริงๆภาพโดยรวมตอนหลังมาดูดีขึ้นนะแต่ว่า ก็ ควรจะได้แค่นั้นซิมิคาสนะครับเกมนี้ก็ยังเล่นได้ตามมาตรฐานนะเกมรับ ก็ป้องกันได้ดีนะครับเกมรุก มีจังหวะเติมที่ดีแล้วก็ ทำประตูได้ในลูกที่สามด้วยนะครับ ก่อนถูกเปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็เห็นชัดเจนนะครับว่าซิมิคาสเนี่ยนะครับเป็นที่รักของเพื่อนๆในทีมมากเลยนะครับ พอทำประตูได้เนี่ยนะครับ มีคนเข้ามารุมดีใจกันเยอะเลยซิมิคาสเนี่ย ผมก็ให้ได้ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ เล่นได้โอเคเลยฮาวิเอเลียสเกมนี้ drop นะครับ คือไอเดียดีนะครับ แต่บอลที่ออกจากเท้าฮาวิเอเลียสเนี่ยนะครับประสิทธิภาพ ไม่ดีจริงๆนะครับคือน้ำหนักไม่ได้บ้างหลายอย่างเลยแต่ไอเดียเนี่ยที่จะจ่ายบอลเนี่ยผมดูว่า ความคิดโอเคแล้วมีจังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับที่ จ่ายบอลเร็วนะครับซึ่ง มันพื้นที่มันเหลือเยอะมากเลยระหว่างผู้รักษาประตูกับแนวรับที่ของแมนยูที่ดันขึ้นสูง แต่น้ำหนักเนี่ยโอ้โหมันล้นจนกระทั่งโอนาน่าเนี่ยนะครับไม่ต้องลำบากใจเลยโชต้าก็ตามไม่ทันนะครับ ฮาวิเอเลียสเนี่ย เกมนี้ผมให้ อยู่ที่ระหว่าง หกถึงหกจุดห้า นะครับคือ จังหวะที่ดีก็มีแต่ประสิทธิภาพเนี่ยมันหายไปเยอะจริงๆนะครับและกาฟันแบกช่วงต้นๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข้อผิดพลาดเยอะนะครับก็เป็นนักเตะที่กลับมาใหม่เนี่ยที่มีข้อผิดพลาดที่เยอะพอสมควรเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย เล่นได้ดีเลยนะครับ จนทั้งถึงนาทีที่หกสิบหกเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนออกแบบยกชุดเลยนะครับ กราฟเนี่ย ช่วยได้เยอะนะครับหลายจังหวะทักษะของกราฟเนี่ย ช่วยให้การเล่นเบอร์หกคู่เนี่ย ทำได้โอเคนะครับแต่จังหวะผิดพลาดที่พอมองเห็นเนี่ยก็เลยทำให้คะแนนไม่เยอะนะครับผมให้ไป หกจุดห้า นะครับถ้าไม่มีจังหวะผิดพลาด ที่ สมาธิหรืออการยืนตำแหน่งที่มันผิดบ้างนะก็อาจจะได้ถึงเจ็ดนะครับ เคอร์ติสโจนผิดพลาดแบบจะแจ้งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีจังหวะบุกที่เจ้าตัวเองเนี่ยครับ ทะลุเข้าไปสวยแล้วนะครับ แต่ มัวช้านะครับแล้วก็ไม่ตัดสินใจให้มันขาดก่อนซึ่งมันผิดคอนเซปต์ของอาร์เนอ สล็อตนะครับ ถ้ายังนึกอะไรไม่ออกเนี่ยบอลเนี่ยมันต้องผ่านจากตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเท้าเพื่อนแล้ว แต่ด้วยความมั่นใจก็เลยโดนวานบิสซาก้าเนี่ยมาตัดนะครับ ก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นเยอะเลยแต่ในสุดเจ้าตัวก็มาล้างบาปได้ด้วยการทำประตูนะครับด้วยการวิ่งทะลุจากริมกรอบเขตโทษเนี่ย เข้าไปเลย tap in ลูกที่โมเปิดเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าถ้าไม่มีลูกทำประตูเนี่ยนะครับ อาจจะได้อยู่ประมาณสัก ห้านะครับ คือส่วนดีมีแหละแต่ว่าไอ้ลูกที่มันพลาดเนี่ยมันเข้าตาจริงนะครับ โจนส์ผมก็ให้ ที่ เจ็ดแล้วกันนะครับ โมเนี่ย มีส่วนในการได้ประตูทุกประตูเลยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการได้ประตู ทั้งสามประตูเลยนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยเกมนี้เนี่ยไม่มีจังหวะจะแจ้งที่ยิงเลยนะครับได้แอสซิสต์โดยตรงหนึ่งหนนะครับ ผมว่าด้วยมาตรฐานที่เห็นนี่นะครับ ความปราดเปรียวของโมความแข็งแกร่งของโม ความเข้าใจเกมของโมเนี่ยนะครับ ถือว่านี่คือจุดที่ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย โมเนี่ยดูเฉยๆดูเหนื่อยๆลงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาเป็นโมที่เราสามารถคาดหวังได้แล้วก็มีสิ่งที่ดีก็คือความเข้าใจเกมมีความเป็นจอมทัพเข้ามาด้วยนะครับ โมเนี่ยผมก็สามารถให้ไปได้ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับแม้ว่าทำประตูไม่ได้มีหนึ่งแอสซิสต์โดยตรงนะครับ ดิโก้โชต้า เกมนี้ได้หนึ่งแอสซิสต์แต่การมีส่วนร่วมในเกมไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ ฟาบิโอ คาร์วัลโญเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุด ตั้งแต่ที่เห็นมา ในช่วงพรีซีซั่นนะครับความเข้าใจเกมสูงมากนะครับ รู้ว่าตำแหน่งไหนจังหวะไหนที่ต้องไปอยู่ตรงไหนนะครับไม่ได้เกาะอยู่ริมเส้นเหมือนในเกมแรก ที่แพ้ในการเล่น แบบไม่เปิดสนามนะ จากนั้นเนี่ยฟาบิโอ คาร์วัลโญเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ย ไปบอกกับสล็อตว่าเจ้าตัวถนัดเล่นเบอร์สิบแต่สล็อตยังยืนยันว่า ฟาบิโอ คาร์วัลโญเป็นตัวริมเส้นที่สามารถขึ้นเกม ทางฝั่งซ้ายได้ แล้วพอเข้าใจมากขึ้นเนี่ยนะครับการเคลื่อนที่เนี่ยฟาบิโอ คาร์วัลโญดีขึ้นมากจริงๆนะครับเกมนี้เนี่ยฟาบิโอ คาร์วัลโญเนี่ย ผมให้ได้ถึง เจ็ดจุดห้า นะครับทำประตูได้ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ย ให้แปดก็ได้นะครับเพราะว่าเด่นเกมนี้เด่นเด่นจริงๆนะครับ ยาลอส สามเซฟของยาลอสเนี่ยนะครับ คู่ควรกับการได้อย่างต่ำต้องมีเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาดีการเคลื่อนที่บนเส้นโอเคเลยนะครับแล้วก็เวลาเล่นบอลด้วยเท้าเนี่ยก็อุ่นใจนะครับ ถือว่ายาลอสเนี่ยนะครับ เป็นอีกเพชรเม็ดงามนะครับที่ รอวันฉายแสงนะครับคลิปไปเนี่ยก็ไม่ไม่กังวลใจเท่าไหร่แล้วนะครับ ยาลอสเนี่ย ได้ไปเจ็ดนะครับวาตารุ เห็นชัดเจนนะครับว่าความคล่องตัวของวาตารุ ไม่ดีเท่าตัวอื่นๆจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะวาตารุเนี่ย ลงมาก็ทำผลงานได้น่าพอใจนะครับผมให้ไป หกจุดห้า นะครับ เซฟานไพเซติกดูดีขึ้นความเข้าใจตำแหน่งดีขึ้นนะครับการเคลื่อนที่ดีขึ้น ยังขาดบางจังหวะเท่านั้นเองที่ดูและ เจ้าตัวเนี่ยนะครับกำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนกระทั่งสามารถที่จะมีพื้นที่ที่จะ ลงเล่นในแดนกลางของเราได้นะครับ นาธานีฟิลิป แม้ว่าถูกปล่อยลงไปเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ขัดเขินเลยนะครับมีความดุดันในการเล่นลูกโหม่งนะครับจังหวะหนึ่งนะครับที่ ได้ขึ้นไป เล่นลูกเตะมุมนะครับเกือบนะครับ จังหวะพุ่งเนี่ยมันคลาดเคลื่อนนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับดุดันนะครับ แล้วก็เล่นบอล ด้วยเท้าก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับการยืนตำแหน่งก็ใช้ได้นะครับ ผมให้ไป หกถึง หกจุดห้า ก็ได้นะครับคือหลายจังหวะที่บอลทะลุช่องของแมนยูไปเนี่ยนะครับ แนทเนี่ยก็ทำหน้าที่ดีๆนะครับเบนโดก ดุดันขยันขึ้นนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่มีพัฒนาการนะครับ แล้วก็สไตล์เด็กสกอตนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่หงอใครอยู่แล้วนะครับก็โอเคเลยนะครับผมให้ไปที่ หกถึง หกจุดห้า ได้สบายๆ เซฟมีจังหวะจ่ายบอลที่ไม่ละเอียดอยู่หนึ่งจังหวะนะครับที่เหลือเนี่ย ถ้าเทียบระหว่างเซฟกับอีบูณนาทีนี้นะเฉพาะเกมนี้เนี่ยนับเป็นเกณฑ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าเบอร์สามเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยผมให้เซฟเฟอร์นันเบิร์กนะครับ เบอร์หนึ่งพี่ยักษ์แน่ๆแล้วนะครับเบอร์สองเป็นยาเลนควานซ่าเบอร์สามก็เซฟเฟอร์นันเบิร์กนะครับ เบอร์สี่เนี่ยอีบูนะครับถ้าตอนนี้นะ แต่หลังจากนี้เนี่ยไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ความนิ่งความละเอียดแล้วก็ความเข้าใจเกมแล้วก็จังหวะที่ เดียโลเนี่ยนะครับ speed ไปเนี่ยก็เห็น speed ฝีเท้าของเซฟเนี่ยนะครับ ที่วิ่งมาปิดพื้นที่เนี่ย ผมว่าไม่แย่เลยนะครับโอเคเลยแหละ speed ฝีเท้าก็ใช้ได้ความเข้าใจเกมก็อยู่ในระดับมาตรฐานที่ เราประหยัด save เงินไปอย่างต่ำสี่สิบล้านปอนด์นะครับ ไทเลอร์มอร์ตันเกมนี้ก็ยกระดับเข้าใจตำแหน่งมากขึ้นนะครับ ฮาวิแบร์นะครับ นี่คือนักเตะที่สร้างความปวดเสียเวียนข้าวที่ให้ เอริกเทนฮากมากที่สุดเลยนะครับ เพราะ ฮาวิแบร์เนี่ยนะครับ เก็บผู้เล่นของเอริกเทนฮากซึ่ง มี ใช้สอยแบบกระเม็ดกระเมอยู่นะครับเจ็บยาวไปสองคนแล้วอย่างโยโรเอยแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ฮอยลุนนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับที่เห็นเห็นนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็โดนเก็บไปตัวนี้เนี่ยเป็นดาวรุ่งที่ ขึ้นเล่นลูกตั้งเตะดีมากนะครับ ก็คือวิลฟิสนะครับ ปะทะกันแล้วก็เจ็บนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ วานบิซาก้าเนี่ยก็โดนนะครับก็ดูอาการแล้วก็เล่นต่อไม่ได้ก็ถูกเปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นคาเซมิโร่นะครับที่โดนคือความมุ่งมั่นเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยน่าถูกปล่อยยืมในมุมมองผมนะ เล่น false nine แล้วก็เล่นตัวรุกเนี่ยนะกดดันดีนะครับ ผมคิดว่า ดาวินมาเนี่ยนะครับความดุดันเนี่ยผมว่าฮาวิแบร์เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นรอง ดาวินเลยนะครับถ้าเข้าใจตำแหน่งมากกว่านี้นะโอเคเลยนะครับ ลูคัสซีเฟนตันเนี่ยก็เล่นได้น่าพอใจนะครับลงมาเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับ ก็เล่นแบ็คขวาแต่ว่ามีเวลาน้อยคนหน่อยนึงนะครับแล้วก็ เทรเนียวนี่ เล่นได้น่าพอใจนะครับคือความเข้าใจเกมความนิ่งเนี่ยอยู่ในระดับที่ผมว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าในเกมอุ่นเครื่องที่อเมริกาเนี่ย ทั้งสามเกมเนี่ยมันยกระดับเป็นทีละ step ทีละ step เห็นจุดที่มันเป็นจุดบวกเยอะมากนะครับ จุดที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขมันยังมีอยู่แต่มันไม่เยอะจนทำให้เรากังวลนะครับดังนั้นเนี่ยถ้านาทีนี้เรายังหาผู้เล่นเข้ามาเสริมไม่ได้นะครับก็คือเสริมทีมไม่ได้เนี่ย ผมยังคิดว่าเราสามารถเล่นด้วยผู้เล่นชุดนี้เนี่ย ไปได้แบบสบายๆนะครับแต่ข่าวเนี่ยบอกว่าเรามีแนวโน้มที่จะเสริมผู้เล่นซึ่งผมก็ได้มีการทำคลิปในด้านการที่จะเสริมผู้เล่นเนี่ยนะครับเกณฑ์ที่จะได้มาเนี่ยผู้เล่น ที่จะเข้ามาเนี่ย ต้องมีอะไรพิเศษจริงๆถึงจะทำให้การเข้าตลาดของเราเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย ผมดูแล้วอาร์เนอ สล็อตเนี่ยนะครับ พัฒนานักเตะขึ้นมาจนในระดับที่ สามารถ อุ่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับ